สวัสดีค่ะ พี่น้องนักสะสมทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ จากทางช่องรุ่งเรือง ชาแนล 2513 ก่อนอื่นก็ขอฝากพี่น้องนักสะสม ช่วยกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาให้สาระความรู้เกี่ยวกับเหรียญ ที่มีราคาก่อนเก็บสะสมนะคะ และก็จะมาประกาศรับซื้อเหรียญ10 บาท รับทุกปีพศ มีลักษณะแบบไหนนั้น เดี๋ยวเชิญแอดมินวุฒินันท์ให้รายละเอียดต่อไปนะคะ
ครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาอัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับก็มี B27 B28 B29 B30 B31 B32 B33 B34 B35 B36 นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ พี่น้องนักสะสมท่านใดสงสัยอย่างไรเข้าไปเปิดทวนดูนะครับตามรายการที่บอกไว้นะครับ เผื่อท่านมีเหรียญตามที่เราต้องการนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสได้ไม่เสียโอกาสนะครับ นะเผื่อทางช่องของเราปิดเป็นบางรายการนะครับ จะได้ไม่เสียความรู้สึกทีหลังนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงแนะนำกันก่อนนะครับ นะรบกวนนะครับพี่น้องนักสะสมนะกรุณาดูคลิปกันให้จบก่อนนะครับจะได้เข้าใจนะครับช่วงไหนแนะนำช่วงไหนรับซื้อนะครับ ครับวันนี้เราจะมาแนะนำนะเกี่ยวกับเหรียญ นะ ที่มีลักษณะปั๊มเคลื่อนนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ นะ เป็นที่นิยมเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนะฮะ แล้วก็มีราคานะครับ โดยเฉพาะพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ ศึกษานะฮะ และทำความเข้าใจกันไปด้วยนะครับเหรียญลักษณะไหนมีราคานะครับ นะก่อนที่จะเก็บสะสมนะครับ นะจะได้ไม่เสียเวลาการเก็บนะครับ นะ ลักษณะแบบนี้เป็นเหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับ นะปั๊มเคลื่อนอย่างไรนะครับสังเกตดูขอบเหรียญนะครับ นะ การปั๊มนั้นนะฮะจะขยับเคลื่อนหนีจาก center เหรียญนะครับอย่างชัดเจนนะครับ นะ ลักษณะแบบนี้นะครับมีราคาเล่นหานะครับ และเคยนะครับทางช่องของเราเคยประกาศรับซื้อนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ราคาเล่นหากันนะครับ นะ ก็อยู่ที่สภาพนะครับ ราคาขั้นต่ำที่เห็นกันอยู่ก็ตั้งแต่500นะครับถึง 1,000 บาทนะครับ อยู่ที่สภาพและอยู่ที่ความพึงพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับ นะ ครับนี่คือด้านหลังนะครับ นะเหรียญด้านหลังที่เรามาแนะนำให้ความรู้กันกับพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ นี่คือเหรียญลักษณะปั๊มเคลื่อนเช่นกันนะครับ นะ ลักษณะ ปั๊มเคลื่อนจาก center เหรียญนะครับ นะขยับไปไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านบนด้านล่างนะครับ นะหรือด้านหน้าด้านหลังนะครับ นะลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นที่นิยม เล่นหาและควรเก็บสะสมนะครับ นะ ครับแล้วต้องขอขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับ นะทั่วภูมิภาคนะครับ ทุกภูมิภาคทั่วประเทศนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับ นะ คอมเมนต์มาพูดคุยนะครับทักทายนะครับ กันอยู่เป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางต่างประเทศนะครับทางออสเตรเลียนะครับ นะทางซิดนีย์ทางอินโดนีเซียมาเลเซียนะครับ นะ สปป.ลาวนะครับ กัมพูชานะครับ นะต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ครับวันนี้นะครับ นี่คือเหรียญลักษณะนะครับที่เรามาแนะนำนะครับที่เรามาแนะนำ และควรเก็บสะสมนะครับ คงเข้าใจกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้เราจะมาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญ10 บาทรัชกาลที่9นะครับทุกปีพ.ศ.นะครับ ที่มีลักษณะ ตามภาพตามคลิปนะครับ ลักษณะแบบไหนสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับด้านก้อยนะครับนะด้านก้อย กับด้านหัวนะครับ นะ หันขึ้นทางทิศทางเดียวกันนะครับ หันไปทางทิศทางเดียวกันนะครับ ปกติแล้วนะครับเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับ นะเคยบอกไว้หลายหนแล้วนะครับเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับด้านหัวด้านก้อยนั้นนะครับ จะหันสลับกัน นะจะหันสลับกัน นะครับ แต่เหรียญนี้นะครับ ด้านหัวด้านก้อย หันสวนทางหันขึ้นทางเดียวกันนะครับ นะหันขึ้นทางเดียวกัน ในกลุ่มนักสะสมนะครับ จะเรียกกันว่าเหรียญพระเศียรตรงนะครับ นะเหรียญพระเศียรตรงนะครับ นะ แต่ทุกวันนี้นะครับ ทุกวันนี้นะฮะ ก็เป็นที่น่ากลัวนะครับกลุ่มมิจฉาชีพนะครับมีการดัดแปลงนะครับ มากมายนะครับ นะ เป็นที่ระบาดเลยนะครับ นะฮะ การซื้อการขายการเก็บสะสมนะครับ กรุณาพิจารณาดูกันให้ดีนะครับ พิจารณาดูกันให้ดีนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ถ้าพี่น้องนักสะสมท่านใดมีลักษณะพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ นะ ทางช่องของเรานะครับ ให้ราคาขั้นต่ำนะ ตั้งแต่500ถึง 1,500 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ นะหากพี่น้องนักสะสมท่านใดมีนะครับส่งรูปมาประเมินราคากันได้นะครับ นะ ทางช่องทางไลน์ของเรานะครับ ID ไลน์ของเราก็คือ 1811bang นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับจงประสบโชคดีมีความสุขนะฮะพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัว ไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยเงินทองนะครับทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ